คือข้อบังคับจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ข้อบังคับจรรยาบรรณวิชาชีพ ประกาศวันที่ 13 ตุลา 2557 นะครับ ส่วนที่จะถามบ่อยๆก็คือ คณะกรรมการว่าด้วยจริยธรรมวิจัยในมนุษย์นะครับ คณะกรรมการว่าด้วยจริยธรรมวิจัยมนุษย์มีหน้าที่อะไรครับ คณะกรรมการมีหน้าที่นะครับ มีหน้าที่เพื่อนะครับ ทำหน้าที่พิจารณาจริยธรรมวิจัยการศึกษาวิจัยนะครับ ที่หนึ่งหน้าที่นะครับสอง เพื่อคุ้มครองสิทธินะครับ ความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของอาสาสมัคร ในการทำวิจัยในมนุษย์นะครับ แสดงว่า ง่ายๆก็คือคณะกรรมการชื่อเต็มว่าคณะกรรมการว่าด้วยจริยธรรมการทำวิจัยในมนุษย์ ถ้าเราทำวิจัยนะครับ ต้องขออนุญาตกับคณะกรรมการนี้เพื่อพิจารณาอนุญาตให้ทำ แล้วมีหน้าที่ทำอะไรครับ เพื่อคุ้มครองสิทธิ ความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของอาสาสมัครในการศึกษาวิจัย ในมนุษย์นี่คือนี่ครับ ส่วนจรรยาบรรณอันอื่นก็ ไม่น่ายากนะครับ จะมีตรงนี้ที่สำคัญก็คือ การโฆษณานะครับเขาบอกว่านี่ครับผู้ประกอบวิชาชีพต้องไม่โฆษณาหรือใช้จ้างวานใช่ไหมครับหรือว่า ต้องไม่โฆษณาหรือใช้จ้างวาน ให้ผู้อื่นด้วยนะครับ ก็คือไม่อวยตัวเองแล้วก็ไม่อวยคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ คราวนี้แต่ก็โฆษณาได้ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1 การแสดงผลงานทางวิชาการ เรารักษาคนไข้ สะเก็ดเงินหายเราไป ลงเขาเรียกว่าอะไร ลงวารสารลง journal เนี่ยเราก็สามารถที่จะไป เรียกว่าอะไร ไปประชาสัมพันธ์หรือว่านำวารสารนั้นนะมา แสดงให้คนอื่นเห็นได้ไม่ได้แปลว่าการโอ้อวดนะครับ หรือการแสดงผลงานในหน้าที่หรือการบำเพ็ญประโยชน์เช่น การไปออกหน่วยแพทย์อาสาน้ำท่วมไฟไหม้อะไรอย่างนี้นะครับ แสดงได้นะครับ การแสดงผลงานความก้าวหน้าทางวิชาการเพื่อการศึกษาของมวลชนนะครับ ก็ งานมหกรรมสมุนไพรอะไรอย่างนี้นะครับเรารักษาคนไข้แล้วอาการคนไข้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ประชาสัมพันธ์ได้นะครับไม่ผิด หรือการประกาศเกียรติคุณ การโดยสถาบันวิชาการหรือว่าสมาคมมูลนิธิอันนี้ก็ได้นะครับได้รับใบประกาศก็แสดงได้นะครับ ต่อไปข้อ 22 นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถแสดงข้อความนะครับก็เมื่อกี้นะครับแสดงข้อความอะไรครับ แสดงข้อความเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพของตน ที่สถานที่ประกอบวิชาชีพได้เพียงข้อความดังต่อไปนี้นะครับก็คือคลินิกของเราเนี่ยเรา จะติดอะไรได้บ้างจะแสดงข้อความอะไรได้บ้างคือ 1 ชื่อฐานันดรนะครับยศตำแหน่งนะครับ ปริญญานะครับหรือวุฒิบัตรประกาศนียบัตรจบจากที่ไหนจบอะไรมานะครับได้นะครับ ประเภทของการประกอบวิชาชีพประกอบวิชาชีพเวชกรรมประกอบวิชาชีพผดุงครรภ์นวดไทยเภสัชไม่เกี่ยวนะครับเภสัชเป็นร้านยานะครับ แล้วก็เวลาทำการดังนั้น สถานพยาบาลเรา ติดได้แค่นี้ครับ ชื่อปริญญา ประเภทของการประกอบแล้วก็เวลาทำการนะครับ และอาจจะเพิ่มค่าอัตราค่าบริการค่าหัตถการเข้าไปได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ 23 นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพสามารถแจ้งข้อความการประกอบวิชาชีพ และการแสดงที่อยู่ของตน หรือสถานที่ประกอบวิชาชีพ หมายเลขโทรศัพท์หรือข้อความอื่นที่อนุญาตตามข้อ 22 ได้ก็คือ เราแจ้งได้นะครับ เวลามีใครมาถามเราเนี่ย คุณตั้งคลินิกที่ไหนก็ คลินิกอยู่ที่นี่ แล้วก็เวลาทำการ 8 โมงถึง 6 โมงเย็น มีเบอร์โทรติดต่อนี่สามารถแจ้งได้เวลามีคนมาถามนะครับ แต่ ข้อ 24 นะครับเขาบอกว่ากรณีนะครับ ถ้าเราไปประกอบเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ย ไปทำการเผยแพร่ข้อมูลทางวิชาการ หรือตอบปัญหาวิชาการกับสื่อมวลชน เช่น รายการ เจาะข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ เชิญเราไปอย่างเงี้ยนะครับ เชิญเราไป ถ้าเราบอกเขาว่าเราเป็นแพทย์แผนไทย แสดงตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องไม่แจ้งสถานที่นะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าคลินิกตั้งอยู่ที่อำเภอนี้ตำบลนี้ ไม่ได้นะครับ และ กรณีทำนองโฆษณาด้วยนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องไม่มีการแจ้งข้อความตาม 22 ด้วยก็คือไม่แจ้งเนี่ย ชื่อปริญญาประเภทคลินิกอะไรอย่างนี้นะครับ ในเวลาเดียวกันนั้นด้วยนะครับ แสดงว่า ห้ามโฆษณานะครับ แต่ว่า ถ้าเขาถามจริงว่าคลินิกอยู่ที่ไหนก็อาจจะบอกได้ แต่ว่าต้องไม่ต้องไปเป็นทำนองการโฆษณานะครับ ไม่ใช่ว่า ไป รายการทีวี แล้วเขาบอกว่าเป็นแพทย์แผนไทยที่ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งตับอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาบอกว่าโอ้คุณหมอจบรายการแล้วช่วยบอกหน่อยว่าคลินิกตั้งอยู่ที่ไหนก็อาจจะบอกได้ว่าอ๋อคลินิกตั้งอยู่ที่ จังหวัดนี้ตำบลนี้เท่านั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเชิงโอ้อวดว่า อ๋อมารักษาได้เลยครับ หายแน่นอนหรือว่า ค่ารักษาพยาบาลไม่แพงอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิทธิ์ที่สามารถพูดในต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าข่ายของการโฆษณาเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติกับผู้ร่วมวิชาชีพนะครับ ไม่ดูหมิ่นเกลียดชังไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับ สำหรับการทดลองในมนุษย์นะครับ ข้อสอบถ้าจะถามนะครับ ก็คือผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยเนี่ยถ้าจะทดลองวิจัยในมนุษย์เนี่ยต้องได้รับคำยินยอมจาก ผู้ถูกทดลองหรืออาสาสมัครเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้ต้องจำไว้นะครับ ไปขออนุญาตแบบว่าขออนุญาตทำวิจัยหน่อยเปล่าๆไม่ได้ ขออนุญาตด้วยปากเปล่าไม่ได้ พิมพ์ขอในเฟซในไลน์ไม่ได้ ต้องมีการลงลายลักษณ์อักษรก็คือเซ็นยินยอม ครับ แล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการว่าด้วย จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ อันนี้ทุกคนต้องจำไว้เลยนะครับ คณะกรรมการจริยธรรมวิจัยในมนุษย์ ดังนั้นในส่วนของการทำวิจัยในมนุษย์เนี่ยจะมี2ส่วนก็คือ ต้องได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการวิจัยในมนุษย์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลและกฎหมายว่าด้วยยานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ จบนะครับ